นี้เราเริ่มวันด้วยการไปจ่ายตลาดนะคะ วันนี้อากาศดีมาก ไม่ร้อนเลย โอ้ก็ถอยรถไฟฟ้าเปิดประทุนไว้ให้เรานะคะ ทางขึ้นขึ้นไม่ได้ค่ะ ต้องเข็น
หนักมาก หนักมาก อันอันเขียนไม่ไหวอะ อันอันคิดว่ามาม่าต้องเจียนเฟซแล้วแหละ ทุกคนมองเห็นอันอันไหม
วันที่แนนมาอยู่จีนแนนกังวลมากว่าอันจะกินอาหารจีนไม่ได้ แต่เซอร์ไพรส์มากเลยทุกคนนะอันชอบกินกบ
ไม่ว่าอร่อยมาก
อะไร นี่หนานี่หนาเขียนได้ไหนอ่ะ ตั้งเคย讲哈。 Okay, go.
ร้านนี้มีผักหลายอย่างมากเลยค่ะ ถั่วฝักยาวใหญ่มาก มีแตงกวาสีขาวด้วย มีรากบัวด้วยค่ะ เอาไปต้มซุปใส่กระดูกหมูอร่อยมาก
เราไปหยิบมาอันนึง นี่ชวนอ่ะอันเลือกหนูจะเอาไหน โอเค วนใน กับหน่อไม้ อ่ะเก๋เก๋ในในเก๋ในใน要这个。要谢谢奶奶。
อันนี้แมวใครไม่รู้เหมือนจะหิวนะทุกคน เป็นที่ไทยคงซื้อไก่ย่างให้กินแล้วอะ ผลไม้ที่นี่สดมาก แล้วก็มีให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะ องุ่นไซมัสแคทคือถูกมากค่ะที่เนี่ยก่อนจำได้เลยว่าพวงละ300แต่ตอนนี้เยอะมากค่ะ ตกพวงละ50 บาทเอง
อันนี้เป็นป่ะ เป็นป่ะ
กลับบ้านไปทำกับข้าวกัน กับข้าวอันเสร็จแล้วค่ะ ผัดวุ้นเส้นใส่ไข่ มาก็ทำอาหารเสฉวนค่ะ น่ากินมาก วันนี้ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ตกเย็นมาคุณย่าก็ชวนไปเดินเล่น วันนี้อากาศดีมาก ไม่ร้อนเลยค่ะ ลมเย็นสบาย คนจีนตอนเย็นก็ออกมาเดินเล่นค่ะ เดินออกจากบ้าน 5 นาทีก็ถึงห้างแล้วค่ะ ห้างที่นี่ถือว่าใหญ่อยู่นะคะ สำหรับห้างต่างจังหวัด แล้วอยู่ที่จีนข้ามทางม้าลายไม่ต้องกลัวรถเลยนะคะ กฎหมายเขาคุ้มครองคนเดินถนนค่ะ ตอนมาแรกๆอ่ะแนนไม่ชินกับการเดินเลยนะทุกคน เพราะคนจีนเขาเดินไกลมาก แต่ว่าตอนนี้เดินเก่งมาก มีปิ้งย่างเกาหลีด้วย ไว้มีเวลาค่อยมากินกับเบียร์เย็นๆสักแก้วนะทุกคน คนจีนถ้าอยากร้องคาราโอเกะก็ร้องกลางสี่แยกไปเลยค่ะ คุณย่าก็พาหลานเต้นจอยมากค่ะ คุณย่าเดินเก่งมาก ร่างกายแข็งแรงกว่าพวกเราอีกค่ะ
วันนี้พา คุณหญิงเขามาเที่ยวนะคะ เขามาเดินเล่น เขาอยากมา มาดูกันว่าวันนี้เราจะเล่นอะไรกัน คนเห็นไหม อันนี้คือเป็นบอร์ดหาคู่นะคะ เป็นแบบว่าทำให้คนที่อยากมีคู่นะคะ สร้างตัวตนตัวเองนะคะ ขึ้นมาบอกอายุบอกเพศบอกเราชอบใครเราก็สแกนไปเลย เนียนไปเลย <laughs> เนติมกันค่ะ ว้าเอาไหนเอาไหนคะ เอาไหน ไอติมกันทุกคน ไปหาที่นั่งกันไปลูก
ติมแท่งละ2 หยวนเองค่ะ ราคาถูกมากก็ตกคนละ10 บาทเอง
แข่งกันกินไอศกรีมไม่ปะเปื้อนนะคะ ทุกคนที่นี่คือต่างจังหวัดนะคะ ที่ประเทศจีน แต่ว่าเราโชคดีมากที่มี ร้านชาเย็นกาแฟเย็นค่ะ เป็นชาไทยนะคะ แล้วก็มี ตำขาไก่ ก็รสชาติคล้ายๆกับ ส้มตำบ้านเรานะอยู่นะคะ แต่ว่าเขาใส่ซอสซีอิ๊ว
ที่ห้างมีของเล่นหลายอย่างเลยค่ะ แต่อันชอบเล่นอันนี้มาก แล้วเล่นคนเดียวไม่ได้นะ ต้องลากเราไปเล่นด้วย
อันนี้สนุกมากเลยค่ะ มันสนุกมาก อยากเล่นทุกวันเลย
วันเลยเหรอคะ พากันกลับบ้านอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าน้องอันอันหิวอีกแล้ว นี่เป็นของทอดนะคะ เขาตักชั่งน้ำหนักขายค่ะ
อันนี้กินหัวชื่อช้างก็แกอีชัวเสียงชื่อหัว
อันนี้กับอันนี้
เอาแค่หนูกินหมดนะลูกนะ เอาเยอะกินไม่หมดนะลูก กินคนพอยัง
โอเคแล้ว
โอเค เอาให้อาอี อ่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห
ไป กลับบ้านกัน
อ๋อ
โอเค กลับบ้านยังคะ กลับบ้านหรือยังคะ
กลับบ้านแล้วค่ะ
โอเค รอมาด้วย